สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับก็มาตามต่อแล้วสำหรับแนวทาง ลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณ นำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าก็คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูลาวทีวีนะครับผลออกวันนี้เนาะวันที่ สิบเก้า นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกกันก่อน ลาวทีวีผลออก สาม เก้า สาม แปด ห้า เก้า สี่ ครับ สาม แปด ห้า เก้า สี่ ก็ หลุดไปแต้มหนึ่งเนาะนะครับแต่ว่าเก้าเก้าวิ่งลูดนะครับ เก้าเก้าวิ่งลูด มันออกเก้าสี่หนีไปหนึ่งแต้มนะครับ ในในเก้าสาม ครับต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ผลออก สองหนึ่งเจ็ดสามศูนย์นะครับ สองหนึ่งเจ็ด สามศูนย์นะครับชุดวินก็ตัวประกบมาด้วยกันเนาะสามศูนย์ ส่วนข้างบนก็มีนะครับสองหนึ่งแต่ว่ามันไปอยู่ข้างหน้านะครับ สองหนึ่งไปอยู่ข้างหน้า เข้าสองวิ่งสองก็เข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ ก็เลย ไม่เข้าเนาะนะครับ เจาะไอ้สองหนึ่งออกสองหนึ่งเจ็ดนะครับก็เสียดายไปอยู่ข้างหน้านะครับ ครับต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ออก แปดแปดสาม หกเก้านะครับ ออกแปดแปดสาม หกเก้านะครับก็ชุดวินก็ถือว่าเข้าเนาะนะครับ แต่ว่า วิ่งลูดหลุดนะครับ วิ่งลูดหลุด เพราะว่าตัวประกบมาด้วยกันนะครับ แต่ว่าการเอาสามตัวไปตัดเล่นมันก็เข้าเลย แล้วก็มาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ ยี่สิบ นะครับแนวทางในหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษสมาชิกด้วยนะครับก็มีเน็ตดีเนาะเข้าวิ่งอย่างเดียวไม่หลุดนะครับ แล้วก็มาดูวันที่ ยี่สิบ เดือนเก้า ครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับ ลาว ทีวี แล้วก็ ลาว HD ลาวสตาร์ แบบก็สามแนวทางเหมือนเดิมนะครับ แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผล ที่ออกนะครับคิดมาคำนวณนะครับ ฉะนั้นตัวเลขที่นำมาลงให้ก็คือตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูลาวทีวีนะครับวันนี้ชุดวินได้เลข สามสี่เจ็ดห้าเก้านะครับ สามสี่ เจ็ดห้าเก้าครับ เลขเด่นคือเลขสามกับเลขสี่ ผมเน้นในที่เลขสามนะครับ เน้นไปที่เลขสามก็จับไปเลยเนาะสามเจ็ด สามห้า สามเก้านะครับ สามตัวผมจับไปที่สามเจ็ดเก้านะครับ หรือว่าใครจะจับกลับก็ได้เนาะผมเน้นในเลขสามตัวที่สามน่าเล่นที่สุดก็มีอยู่ สาม มีสามเจ็ดสามเก้าเนาะ แต่รุ่นที่สุดก็คือสามเจ็ดครับ ใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาได้ในชุดวินนะครับ จับเอาได้ในชุดวิน ครับต่อที่ ลาว HD นะครับลาว HD ชุดวินวันนี้ได้เลข สี่ห้า ศูนย์หกสอง เลขเด่นนะครับได้เลขสี่กับเลขห้า อันนี้ผมเน้นในที่เลขสี่นะครับ ก็เจาะไอที่ สี่ศูนย์ สี่หก สี่สอง สี่ศูนย์สี่หกสี่สอง นั้นตัวที่ผมจับให้ก็จับให้ที่ สี่หกสองหรือสองสี่หกก็ได้นะครับ สำหรับเรา HD สี่หกกับสี่สอง ตัวที่น่าลุ้นที่สุดก็สี่หกเนาะนะครับหกสี่สองสี่ศูนย์ ส่วนสี่ศูนย์กับสี่สองตัวรองนะครับ ครับต่อที่ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ชุดวินวันนี้ได้เลขหกเจ็ด หกเจ็ด ศูนย์สองสาม เลขเด่น ผมให้ที่หกกับเจ็ด ครับ ก็จับไปที่ เลขหก ใครชอบเลขเจ็ดจับที่เลขเจ็ดนะครับถ้าเป็นห้าเป็นสี่ก็จับไล่ตามนี้เลยนะครับ ห้าศูนย์ห้าหกห้าเจ็ด ห้าศูนย์ห้าหกห้าสองต่อไปครับส่วนตัวนี้ผมเน้นให้ที่หกนะครับสำหรับลาวสตาร์ จับไปที่หกศูนย์ หกสอง หกสามนะครับส่วนใครจับเจ็ดก็เจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสามนะครับส่วนสามตัว จับไปที่สามหกศูนย์ ขอเน้นในที่หกศูนย์ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีในวันที่ ยี่สิบเดือนเก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับโชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ